ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็วันนี้จะนำมีดเป็นมีดด้ามงาฝักงาทั้งสามเล่มเลยนะครับ มีทั้งสองกษัตริย์แล้วก็สามกษัตริย์เนี่ย จะมาให้รับชมความงดงามกันนะครับ เดี๋ยวจะขอเริ่มจากเล่มนี้ก่อน ซึ่งเป็นเล่มที่ใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดนะครับ ที่นำมาให้ชมวันนี้คือ ความยาวของเขาจะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว เฉพาะใบมีดก็สี่นิ้วนะครับ เป็นขนาดพกพา เป็นขนาดพกพางาเก่าฉ่ำสวยมากๆเลย เล่มนี้เป็นสามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับ เก่าแก่สวยงาม งาเก่านะครับ สวยฉ่ำเหมือนหยกน้ำผึ้งเลยครับ ฉ่ำมันวาวนะ อ่าดูรายละเอียดนะครับ ความประณีตของฝีมือช่างนะครับ สวยงามมาก โดยทั้งสามเล่มเนี่ยจะเป็นมีดฝีมือช่างฉิมทั้งสามเล่มเลยนะครับ งดงามมากเลยครับ ดูลายงาที่แตกเป็นธรรมชาตินี้นะครับ เก่าแท้ถึงยุค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขนาดใบมีดสี่นิ้ว เหล็กออกสีดำๆนะครับ ลองเลือดลายกระดูกงูก็สวยงามชัดเจนดี เสมาใบโพช่างฉิมนะครับ สวยมาก ใครชื่นชอบสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวโทรมาพูดคุยกันได้ สวยงามทรงคุณค่า สามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับ ครบเลยเล่มเดียวครบเลย ขนาดพกพากำลังดีเจ็ดนิ้ว คลังแน่นแห่งแน่นแห้งแกร่งสนิทนะครับ พุทธคุณครอบฟ้าครอบจักรวาลอ่า ต่อไปอีกเล่มนึงนะครับ เล่มนี้ก็เป็นสามกษัตริย์เหมือนกัน แต่ว่าขนาดเขาก็จะอ่าน้อยกว่าเล่มเมื่อกี้เยอะนะครับ อันนี้ก็แค่ประมาณสามนิ้วเท่านั้นเอง สามนิ้วนิดๆ เฉพาะใบเขาก็ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เป็นสามกษัตริย์เงินทองนาคเหมือนกันเลย เป็นมีดยุคเดียวกัน แล้วก็เป็นช่างฉิมเหมือนกันด้วย เอกลักษณ์ของมีด ที่เป็นขนาดสาริกาเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวเหน็บเอาไว้ให้กับ เกี่ยวใส่กระเป๋าเสื้อนะครับ ก็จะมีตรงนี้ให้แทบทุกเล่มนะครับ ที่ผมเห็นนะ แต่บางเล่มก็อาจจะหลุดหายไป บางเล่มก็ อาจจะไม่มีนะครับ บางเล่มอาจจะเจาะรูไว้สำหรับ ห้อยนะครับ ไว้สำหรับ ใส่เป็นสร้อยก็ได้ ก็นำมาให้ชมนะครับ สามกษัตริย์เงินทองนาคเหมือนกันเลย แต่ว่ามามาในขนาดที่เล็กลงนะครับ ใบมีดขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง ก็เป็นลายเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ลวดลายสไตล์เดียวกันช่างคนเดียวกันนะครับ เสมา ใบโพนะครับ โพเล็กๆ แต่ว่า ก็ครบถ้วนนะครับ แม้ว่าขนาดใบมีดเขาจะมีขนาดที่เล็กเนี่ย แต่ว่า ลวดลายเขาล่องเลือดลายกระดูกงูเสมาใบโพแล้วก็ตรงกระหนกดอกไม้ตรงนี้ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ ต้องบอกว่าฝีมือช่างนี่สุดยอดเลยครับ ความประณีตของช่างนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้เป็นเงินทองนาคเนี่ยเป็นวัสดุที่มีราคาสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากได้เป็นเจ้าของได้เล่มเดียวก็ ใช้ไปยาวๆนะครับ แล้วก็ส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ด้วยประมาณนี้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนับวันยิ่งมีราคาสูง นับวันยิ่งหายาก เพราะฉะนั้น ใครถูกใจก็ลองโทรมาสอบถามราคา เผื่อเรามีกำลังพอก็จะได้บูชาเก็บไว้เนาะ คลังแห้งแน่นดีครับ ไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ ไอ้ตรงที่เหน็บเขาเนี่ยจะเป็นนาค เป็นนาคนะครับ เกรดดีด้วย สวยงาม ไม่ใช่เงินแล้วก็ไม่ใช่ทองแดงนะครับ เป็นนาค เป็นวัสดุเดียวกับที่นำมาใช้ รัดตรงกัน แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ เป็นนาคเหมือนกัน สวยงาม เล่มที่สองผ่านไปต่อไปนะครับ อีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ขนาดจะเล็กกว่าเล่มเมื่อกี้อีก ความยาวเขาจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งเท่านั้นเอง เป็นเล่มที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมมีตอนนี้เลยก็ว่าได้ เป็นสองกษัตริย์ สาริกา นาคเงินนะครับ ตัวเหน็บตรงนี้เขาจะเป็นเงิน แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นนาค แล้วก็แหมเงินนะครับ ด้ามงาฝักงาเหมือนกันเล่ม เล็กๆงดงามกระทัดรัดเลยครับ สวยมากๆ อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ อืม ใบมีดเขาก็ขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว เล็กจิ๋วเลย เป็นงานช่างชิมเหมือนกันด้วย แต่ว่าจะเล็กยังไงก็ตามเอกลักษณ์ของเขาก็คือ อ่าเสมาใบโพธิ์ร่องเลือดลายกระดูกงูแล้วก็กระหนกดอกไม้ก็ยังคงมีอยู่ ซึ่งเป็นฝีมือที่ต้องใช้ใช้มือด้วยนะครับ เป็นเป็นฝีมือช่างต้องใช้ทำทำมือครับ ต้องบอกว่าช่างช่างฉิมเนี่ยเก่งมากเลย ที่ทำออกมาได้ขนาดนี้ ก็นำมาให้ชมกันนะครับสามเล่มสามแบบเผื่อใครจะชื่นชอบสนใจ แต่ว่าถ้าเล่มนี้ จะเป็นเล่มที่เล็กที่สุด แล้วก็ราคาเขาจะเบาที่สุดด้วย เพราะว่า เจ้าของที่เขานำมาปล่อยให้อัพเนี่ยเขาปล่อยมาแบบราคาคือร้อนเงินเนาะอันนี้พูดกันตรงๆ ก็อยากจะส่งต่อเหมือนกันนะครับ เป็นมีดเล่มเล็กๆ อย่างนี้สวยแล้วก็ดูงาเขาคือความฉ่ำของงาเนี่ย เหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ มีร่องรอยการแตกลายงาเป็น ธรรมชาติ ใครชื่นชอบสนใจสาริกาเล่มเล็กๆ สวยๆ แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เป็นมีดที่สวยมากๆทั้งสามเล่มเลย มีให้ดูก็ทั้งสองกษัตริย์สามกษัตริย์ นานๆจะนำมาลงให้ชมกัน เต็มๆอย่างนี้สักทีนะครับ เพราะว่าอ้ำเป็นคนที่ รีวิวมีดที่เป็นสามกษัตริย์เนี่ยไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะชอบเน้นเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ก็เผื่อท่านใดชื่นชอบสนใจก็ จะได้ติดต่อสอบถามพูดคุยถามรายละเอียดกันนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ